สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะผมมาเที่ยวที่วัดพระธาตุหนองแวงนะคะท่านผู้ชม จังหวัดขอนแก่น
เราจะไปทำอะไรกันครับ
ขึ้นไปด้านบน
เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับผม
เราอยู่ที่วัดพระธาตุหนองแวงหรือวัด
อันนี้คือทางขึ้นนะครับ
หรือวัดมหาธาตุแก่นนคร
ทางขึ้นที่อยู่ด้านในนะครับผม เดี๋ยวน้องพีกับคุณแม่นำขึ้นไปเลยครับ ชันเหมือนกันเนาะ
ชันอยู่นะ โอ้ยขึ้นอีกขึ้นอีกอ่ะ โอ้
อ่า น้องพีจับไปด้วยนะครับ
เปียกด้วยเพื่อน
ฝนตกนะ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าข้างในนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ
ชั้นสอง
ชั้นสองนะครับผมตรงระเบียงนะครับ
สูง
อ่าน้องพีครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเลยครับ
ไหว้พระ
เดี๋ยวขึ้นไปทางนี้เลยครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเลยดีกว่า ไป
โอ้โหสามชั้นไม่พอแล้วมั้ง
มาเดินเร็วๆนะครับ
เสียวอะ ตามทางไม่ดีไม่ไหวนะ เหมือนอารมณ์เหมือนขึ้นเนินแล้วขยะเลย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับ
อันนี้บันไดเริ่มเล็กลงแล้วอ่ะระวังหัวด้วย
มีทั้งหมดเก้าชั้นใช่ไหมครับน้องพี
ใช่แต่เราขึ้นได้แค่สามชั้นก็พอแล้ว เสียวอ่ะ พื้นเปียกอันนี้พื้นเปียก
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามแล้วนะครับ
ตอนลงก็ระวังด้วยนะ โอ้โหเห็นตึกเห็นอะไรก็เยอะแยะ มีอะไรบ้างฉัน เหลือจังเลย
อ่า ขึ้นต่อไป
โอ้โห
เหมือนเดิมนั่นแหละครับ
กล้าได้ยังไง กล้าได้ยังไง เริ่มมืดเริ่มชันนั่นแต่บันไดจะลดลงนะดูสิแต่ตอน
อ่าขึ้นไปเลย เรามีราวจับอยู่ ขึ้นไปเลย
ทำไมชั้นแรกไม่มีราวแต่ตรงนี้มี
อันนี้คือชั้นที่สี่แล้วนะครับ
ไม่มีอะไรอ่ะ อันนี้ ชั้นสี่หน้าต่างโอ้โหเนี่ยสูงมากไม่กล้าขึ้นเลย มีแสงสะท้อน ไม่มีอะไร
อันนี้
กลัวด้วยนะเนี่ย
แต่ว่าเขาปิดไฟไว้เนาะ
น่ากลัวน่ากลัว
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นนึงลูก นี่คือชั้นห้านะครับ
เสียวอ่ะ สี่ชั้นลงไม่อยากลงไปลงลงข้างล่างเลยอ่ะ ตรงนี้ไม่มีราวด้วยมีราวที่ด้านในแต่มันค่อนข้างที่เสียว
แต่ว่าแต่ละชั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผม
ก็มีเหมือนเดิม
ก็เป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับ
ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแค่มัน
ก็ไม่ได้มีพระหรือว่ามีอะไรนะครับผม อ่ะ ขึ้นไปลูก
ชั้นเก้าจริงเหรอ
ได้
โอ้โหเอาจริงเหรอล่ะตากล้องแต่บันไดมันจะไม่ชันนะดูตากล้อง
ครับ
มันจะเริ่มไม่ค่อยชันแต่มันจะชันด้านบนเลย หางเท้าหางเท้า
นี่คือชั้นที่หกแล้วนะครับ อีกสองชั้นเราจะถึงพระบรมสารีริกธาตุ
ทำไมเราขึ้นมาได้สูงขนาดนี้นี่มีโอ้มีว่าด้วย
อืม
เป็นไงว่าไงนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้น ขึ้นชั้นต่อไปเลยครับผม
เอาจริงเหรอเนี่ยมันจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะเอาคุณแม่น่ะ
ใช่ แม่อยู่ข้างล่าง
ไม่ต้องใช้ไฟแล้วมีแค่เดียวนั่นแหละ ถึงชั้นที่หาค่ะ
ข้างล่างก็จะมีรูปปั้นนะครับผม
โอ้ แล้วพระนารายณ์ พระนารายณ์
ครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่า
แม่สูงมาก
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
ยอดระวังลื่นเขาบอก ออกไป นี่ไงตรงนี้เขาบอกระวังลื่น เหยียบพรมเหยียบพรมแล้วก็ค่อยๆก้าว
โอ้ นี่ไงพี่
โอ้
อันนี้คือบึงแก่นนครนะพี่
ไม่ โอ้ โอ้คุณค่ะ แต่มาแม่สวย ระวังลื่น
นี่คือบรรยากาศด้านบนนะครับ
โอ้ อย่างสวยอ่ะ สมกับค่ะ
ตรงนู้นจะเป็นบึงแก่นนครนะครับ
สมกับคำล่ำลืออย่างสวย
อ่ะ อีกชั้นหนึ่งนะ
เดี๋ยว ตากล้องคิดว่าเหมือนได้ขึ้นอะไรเหมือนได้ขึ้นอะไร เหมือนได้ขึ้นอะไร ตากล้องคิดว่าเหมือนได้ขึ้นอะไร เหมือนได้ขึ้นอะไร
ไปครับ ชั้นเจ็ดแล้ว
จะถึงชั้นเก้าจริงเหรอโอ้โหนี่ชัน
ได้มาแล้วต้องให้ขึ้นลูก ต้องขึ้นให้สุด
เอาจริงนะ
ถ้าขึ้นไม่สุดมันมาไม่ถึงนะพี่เนาะ
เหมือนกับที่ภูมโน
ใช่
ที่เป็นพระใหญ่ ชั้นชั้นแปด
เอาขึ้นต่อเนื่องเลยครับลูก
แม่ก็มาโอ้ทำไมบันไดมันเล็กลงอ่ะอันนี้ไม่สูงมากแต่ชันอันนี้ ดูที่เดียว
ระวังหัวด้วยนะ
ปีนไปจริงแล้ว
ตอนนี้เราก็พาขึ้นมาถึง
ชั้นเก้า ชั้นเก้า
นี่ไงครับผมชั้นเก้าแล้วนะครับ
พระบรมสารี
ถึงพระบรมสารีริกธาตุแล้วครับ น้องพีครับ
โอ้เดียวมาก
นี่คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม
โอ้ของแท้ที่เพิ่งได้เห็นในคลิปของเรา
โอ้ อันนี้ป่าเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกนะ
โอ้โห ใหญ่มาก
สวยงามมากๆเลยครับ
ดูชมวิวดีกว่าไหม มีพีอันนี้มีพระอรหันต์พระใต้ด้วย ก็จะทำพระธาตุ สมกับคำล่ำลือที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนี่ไงศักดิ์สิทธิ์ไหม ของแท้ ไหว้แล้ว
อ่ะ อ่าน้ำ คุณแม่อย่าลืมทำบุญด้วยนะครับ ทำบุญใส่ตรงนี้นะเพราะเราขึ้นมาสูงสุดแล้ว
ใช่สมกับคำล่ำลือที่สุด
อ่าน้องพีนั่งตรงนั้นครับเดี๋ยวป๋าจะถ่ายให้นะครับ ตอนนี้คุณแม่กับน้องพีนะครับผมก็ไหว้องค์พระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับผม ซึ่งเราอยู่ที่ชั้นเก้าแล้วนะครับผม
ไม่ไหวแล้วแม่
แต่น้องพีเอาใส่นั้นเลยครับนั่นเลยครับ น้องพีก็ทำบุญนะครับผม
ทำบุญให้กับวัดหนองแวง
โห อลังการมากเลยอันนี้เราดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
เป็นเป็น
นี่คือเราถ่ายนี่ตู้นี้อยู่
ใหญ่มาก สูงหนึ่งเมตรได้อะ พอดูชมวิวหน่อย
ตู้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บนสูงสุดขององค์พระธาตุแล้วนี่เห็นจุดชมวิวของเมืองขอนแก่น
ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับผมก็คือชั้นเก้านะครับผม
อันนี้คือบึงขอนแก่น
ที่อยู่ตรงเอ่อ พระธาตุหนองแวงนะครับผม
ใช่ สูงสูงมาก
นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดเลยนะครับผม
สูงมาก สูงจริงๆ
นี่คือเมืองขอนแก่นนะครับ
เมืองขอนแก่นแล้วก็มีบึงขอนแก่นด้วย
บึงเมื่อกี้นี่จะเป็นบึงแก่นนครนะครับผม
เป็นบึงขอนแก่นนั่นแหละที่ขอนแก่นนั่นแหละ ดูรอบๆ
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆทาง ด้านบนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงด้านล่างกันแล้วนะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าเราขึ้น
นี่ไม่ใช่เชียงบินไงไม่ใช่เชียงบินเร็วๆไม่ใช่เชียงบินป่ะเนี่ย คุณหลับเบื้องคุณป้า
เห็นไหม น้องพีนะคือในตัวเมืองเขานะใช่ตัวเมืองจะอยู่แบบนั้นนะครับ
มีอุโบสถด้วยอ่ะ
ตรงนั้นจะเป็นบึงแก่นนครเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา
มีวัดอยู่นู่น
น้องพีครับเราจะลงไปด้านล่างกันแล้วนะครับผม
ชี้บินบ่ ชี้บ่
ไปไปไป
เชียงบินอะไรเนี่ยแย่งก็พี่แค่ก็
น้องพียืนตรงนี้ก่อนนะ
ลงเชียงบินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะทำบุญกันนะครับ พระบรมสารีริกธาตุด้านบนชั้นเก้านะครับผม เราจะลงด้านล่างกันแล้วนะครับ อ่าอันนี้นิดนึงนี่คือทำคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงด้านล่างกันแล้วนะครับ พระบรมสารีริกธาตุด้านบนสวยงามมากๆเลยนะครับผม
ตอนนี้เราอยู่ชั้นล่างแล้ว เราลงมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ อันนี้คือเราพูดเสียงดังมากไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราอยู่ใน <laughs> อุโบสถเนาะ แต่ว่าเราก็จะถ่ายให้ดูนะครับผม
ไม่ได้อยู่ในอุโบสถสิอยู่ในพระธาตุ
เราอยู่ในพระธาตุ โอเค
ลืมไปได้ไงเนี่ย
อ่า ด้านนี้นะครับผม เดี๋ยวน้องพีครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม
ชั้นล่าง
นี่นะครับผมที่เราเห็นนี่นะครับ
อันนี้
คือพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านล่างนะครับผม แต่เมื่อกี้ที่เราไปนะ จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ด้านบน
ที่อยู่ด้านบนชั้นเก้านะครับ
ใช่ อันนี้อยู่ชั้นล่าง
พีอันนี้เป็นพระอะไรครับ
พุทธชินราช
อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับผม
องค์จำลอง
สวยงามมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปครับน้องพี
นี่เป็นโกศของหลวงปู่
อันนี้เป็นโกศของหลวงปู่เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้นี่เราเดินไปเอ่อไปไหว้สรีระสังขารอ่าสังขารของหลวงปู่นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังโกศนี้นะครับผม ซึ่งเราต้องเดินอ้อมไปด้านหลังนะครับ แต่ว่านี่คือโกศด้านหน้านะครับผม ก็จะมีเอ่อพวงพวงหลีดของเอ่อพระบรม พระบรมสาอ่าสานุวงศ์นะครับผม
ใช่ นี่ใหญ่มากเลยนะ สูงมาก
สวยไหมพี่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูพระสารีริกธาตุ อันนี้จะเป็นพระสารีริกธาตุนะครับผม นี่นะครับ โอ้มีเยอะมากๆเลยนะครับ
หลายส่วนเลย เก็บอยู่ในพระอบแก้ว
ใช่เยอะมาก
มีชื่อด้วย
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างนะ
มีชื่อหลายชื่อมาก
นี่ขององคุลีมานด้วยนะน้องพี
ใช่
นี่ นี่คือขององคุลีมาน นี่ขององคุลีมาน แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าโดนป้ายบัง
เพราะว่าตัวเล็กไง เขียนหนังสือตัวเล็ก
มณฑปของภาษา
นี่คือด้านบนนะครับผมอ่า
โอ้โหสวยมาก
สวยไหมครับน้องพี
เราบอกว่าถ้าเกิดได้มาต้องขึ้นไปบนเดี๋ยวต้องขึ้นไปแบบ
เดี๋ยวน้องพีน้องพีเคาะเคาะเคาะนี่หน่อยไหมเอามือกำปั้นเคาะเลยปัง
ชั้นบนสุด
ใช่พอแล้ว ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยแต่จริงๆเขามีที่ตีนะ
ใช่
<laughs> มีที่ตีข้างบนนะ
แต่มัน
อ่ะป้องป้องพี่พี
แต่ไม่ต้องถือออกมา
ไม่ต้องหรอกลูกเอาไว้ตรงนั้นก็ได้ไว้ตรงนั้นก็ได้ กำปั้นป้องเลยนี่
สอง สาม
นี่สามครั้ง ตอนนี้เราก็อยู่ด้านล่างกันแล้วนะครับผม
เป็นกิจกรรมฝาผนัง
ก็ ด้านล่างก็จะมีกิจกรรมฝาผนังเนาะ แต่ว่าก็
เป็นเรื่องราว
ใช่ก็เป็นเรื่องราวของ
จังหวัด
อาจจะเป็นเมืองขอนแก่นนะน้องพีเนาะ
ใช่เป็นเมืองขอนแก่นสมัยก่อนว่าเป็นยังไง
อืม
ชาวบ้านก็จะอยู่อาศัยกันอย่างนี้ เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนของคนขอนแก่น
แต่ว่าเราอาจจะได้เดินได้ไม่หมดนะครับผม
ใช่เพราะว่าเยอะมาก อยู่ด้านหน้า ของ พระธาตุที่จะอยู่ด้านบนมีกิจกรรมฝาผนังเยอะแยะ ช้างก็มีพระธาตุขามแก่นอันนี้หลวงพ่อ
นี่เป็นหลวงพ่อนะครับก็คือเอ่อ
พระพุทธรูป
บูชาแผ่นทองคำปิดได้นะครับผม
ใช่
ปิดทองคำหลวงพ่อได้นะครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อพุทธรูป
น้องพีไปนั่งตรงนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม เดี๋ยวน้องพีไหว้พระด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับผม อันนี้เราก็บริจาคไปแล้วน้องพีเนาะ
เยอะมาก บริจาคในตู้
อันนี้ก็จะมีเอ่อที่ ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนนะครับผม
อันนี้
อันนี้เราก็มาทำบุญเขียนแผ่นทองกันเรียบร้อยแล้วนะน้องพีเนาะ
ใช่
นี่อันนี้คือเราทำบุญเขียนแผ่นทองแล้วนะครับ
นี่อยู่ด้านบนสุดเลย
นี่ของเราอยู่ด้านบนนี้นะครับ
ใช่ตรงกลางตรงกลางนี่
นี่ไง
ชื่อ ทั้งคุณแม่แล้วก็
ส่วนกระดิ่งแล้วก็ทำบุญเขียนชื่อแล้วเนาะน้องพีเนาะ
เขียนแล้ว นี่
ของเราจะอยู่ข้างในนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูตรงนี้หน่อย นี่เดินทะลุผ่านมาเลย
ให้หยอดเหรียญเต็มเลย
น้องพี่เอาเหรียญมาหยอดไหม
ใส่บ้าน
ขอเหรียญ ขอเหรียญกับคุณแม่มาหยอดไหม โอ้บาทเยอะมากเลย
เป็นพระอรหันต์นะเนี่ย
<laughs> นี่นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะผม
แล้วก็มีพระประจำวันเกิด
เดี๋ยวน้องพี่เดินไปด้านหน้าครับ โอเค
อันนี้พระประจำวันเกิด
ด้านนี้ก็จะเป็นพระประจำวันเกิดน้องพี่เนาะ
อันนี้ปางพุทธ อันนี้อันนี้พุทธกลางคืน อันนี้ อันนี้วันพฤหัสอันนี้สูตรของพี่ เนี่ยปางลำพึง
ปางลำพึงใช่ไหม
แล้วก็นาคปกของคุณแม่ แม่ของคุณ
เดี๋ยวเดินมาทางนี้นะครับ
แล้วก็ ไม่มีบอกสำหรับคนที่จำประจำวันไม่ได้ก็เป็นปางนี้ไม่มีชื่อเห็นไหม
ใช่ไหม
ไม่มีชื่อ
อันนี้คือครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัย นี่คือองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับ
ใช่พระศรีวลีพุทธ
ก็มีพระศรีวลีเนาะ
พระพุทธชินราช
แล้วก็พระพุทธชินราช ส่วนด้านนู้นเนี่ยคือเราก็
ผ่านมาแล้ว
เดินมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกกันนิดนึงนะครับ
ด้านนอกของพระธาตุก็มีอะไรเยอะเหมือนกัน
มีอะไรบ้างครับน้องที
มีทั้งราวบันไดพญานาคแล้วก็ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพระประจำวันเกิดก็มี
อันนี้สวยไหมครับน้องพี
สวยมากเป็นหลอดไฟ ชั้นข้างบน นี่คือชั้นสามที่เราเดินขึ้นไป
ถ่ายรูปไว้หนึ่งนะ
โอเค โอเค ตอนนี้เรา
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปกับหลวงปู่หรือยัง ตรงนี้
อืม ยังไงดิ
ตรงนี้
รูปหล่อ
อันอันนี้จะเป็นเอ่อ หลวงปู่นะครับ ห้ามสัมผัสนะครับเอาพี่ยืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้ข้างๆกันนะ
นี่ รูปหล่อ
เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ
ใช่ ที่พึ่งคล้ายๆองค์จริง
ไป เดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกกัน
ข้างนอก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 
อันนี้ก็เป็นที่ขายวัตถุมงคลนะครับ ให้เช่าบูชานะครับ
มีพระ มีพระมีอะไรเยอะแยะ ออกข้างนอก
ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกกันแล้ว ฝนหยุดตกแล้วนะครับ
ใส่รองเท้า บีบีนี่ ราวบันไดนาค แล้วก็อันนี้เป็น
เป็นสิงห์เนาะ
โตสิงโตอันนี้สิงโต สิงโตจีน อันนี้พญานาค
นี่คือ พญานาคเนาะพี่
ใช่ตรงราวบันไดแล้วก็พญานาคที่ตัว
อันนั้นอันนั้นมีอันนั้นมีช้างด้วยนะ
ใช่คนขี่ช้างแล้วก็
แล้วป่าจะซูมมาให้ดูหน้าช้างหน่อย นี่ นี่คือช้าง
แล้วก็มีตรงราวนี้ก็เป็นพญานาค ตรงนี้เป็นพญานาค
นี่ก็เป็นพญานาคเหมือนกันเนาะ
เสียน นี่ เจ็ดเสียน พญานาค
น้องพีครับเดี๋ยวน้องพีมายืนตรงนี้ก่อนนะ นี่คือ พระธาตุ
แก่นน
วัดหนองแวงนะครับผม
พระธาตุ แก่นนคร
หรือหรือที่เรียกว่าอะไรนะน้องพี
พระมหาธาตุแก่นนคร
อันนะมหาธาตุแก่นนครเหรอ
ใช่อันนี้พระประจำวันเกิด เจล อันนี้พระประจำวันเกิด
รอบ
ปางลำพึง
รอบรอบก็จะมีพระไง
ใช่ พระประจำวันเกิด
สวยไหมน้องพี จริงๆป๋าคุณป๋าเคยพาน้องพีมาตั้งแต่ตอนคุณป๋า
เด็ก
พาน้องพีมาเนี่ยน่าจะประมาณสักพี
ใช่ กี่ขวบ
อายุสองขวบนะ
ใช่
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
พระพุทธบาท
อันนี้เป็นเอ่อรอยเท้า
พระพุทธบาท
รอยพุทธบาทนี่ไง
ใช่พระพุทธบาท เป็นหินแกะสลัก
เดี๋ยวเราจะมาดูด้านนี้เนาะ ใหญ่โต สวยงาม อลังการมากๆเลยนะครับ
แล้วก็ อันนี้เป็นพระนาคปกแบบศิลปะขอม ศิลปะขอม
ครับผมโอเคน้องพีครับเดี๋ยวเราจะมาจบคลิปกันแล้วนะครับผม
ใช่ตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาจบคลิปกันตรงนี้ดีกว่าจะได้มองเห็นเนาะ
ธรรมจักร ด้วย
เดี๋ยวเดินมาอีกครับ นี่จะได้มองเห็นได้ด้วยน้องพีเดินมาครับ
โอ้โหใหญ่มาก
เดินมาทางนี้ครับ
ทำไมมันใหญ่
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ อ่าน้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบายยืนตรงนั้นครับยืนตรงนั้น สวยงามมากๆเลย